อันนี้สองบวกสองนะคะ ก็เท่ากับ นักเรียนหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ ไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยอ่ะ ใครชวนกันคุย ใครชวนกันคุย ใครเป็นคนชวนคุย
คนนั้นครู
คนนี้เหรอ
ครูคือคนนี้ครับ
คนนี้เหรอ
คนนี้ครับ
คนนี้ครับนี่คุณดูครูดูเขาเขียนอะไรครูมาดูดิครับคุณดู
คนนี้ครับ
อันนี้วาดอะไรเนี่ย
ดูครับ เขียนอะไรไม่รู้ครับดูดู
อันนี้วาดอะไรสอนคณิตศาสตร์มาวาดรูป
นี่ครับมันเขียนอะไรก็ไม่รู้ครับ
คนนี้เขียนครับคุณครูครับ
คนนี้คนนี้เขียนนะคนนี้เขียนนะ
เอาคนนี้
คนนี้ครับคุณครู
ครู
แม่ขี้ฟ้องกว่าเขาเลยอ่ะขี้ฟ้อง
คุณครูดูนะครับเขียนอะไรครับ
เขาเขียนหนังโป๊ครับคุณครู
ใครเขียนอะไร ดูเขียนอะไรครับอันนี้เขียนอะไร
เขาเขียน
อันนี้
ดูนี่เขียนอะไร
สมุดตัวเองเนี่ย
เขาเขียนผู้ชายถอดผ้าครับคุณครู
กูอันนี้กูจะเตะปากคนครับครู
ครูเขาเขียน ไม่ได้ครับครู
ครูครับอันนี้เขียน
อันนี้รูปอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับเขาเขียนวิ่งหนีเขียนหนี
คุณครูเขา
เออ
เขาแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำครับคุณครู
เอ้า
มาแล้ว